เกิร์
ได้เวลาเคลื่อนขบวนแล้ว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับทำการเล่นเน็ตทีวีเวลกันเช่นเคยแล้วมันเอาออกยังไงครับเนี่ยโอ้ มันเอาออกยังไงวะเนี่ยโอ้แป๊บแป๊บอ่ากดตัว control กด enter พิมพ์ space bar shift อ๋ออย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ กด shift เพื่อเล็งบันนี่นะครับ เนี่ย ประมาณแล้ว ครับ แล้วก็ต้องดูแผนที่ด้วยครับนี่ผมการเล่นเน็ตทีวีแล้วขอยามาเป็นเน็ตทีวีเวสล็อกนะครับ มาลองเล่นกันดูได้ครับ World of Tank ในคอมครับโหลดยากมากไม่จริงโหลดไม่ยากครับมันโหลดนานครับ รู้แล้ว มันเป็นยังไงไม่รู้เลยนะครับ รถถังมันโหดๆทั้งนั้นเลยนะครับโหดมากครับผมรถถังจีนครับ แหมยากนี่รถถังจีนนะครับ มันอยู่หลังอะ โอ้ยติดโอ้ยเจ้าโว้ย ไปเลย เอาถอยมาไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ข้าศึกถูกยิง โดน รถถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ
เอาแล้วมาเลยพี่น้อง นั่นมันอะไรวะ
กระสุนสะท้อน
ไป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 
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ไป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 
ทำให้รถถังข้าศึกเป็นรอยยังไม่ได้เลย
ใครมันมาบัง โอ้ เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ นี่คือที่ยี่สิบกิโลเมตรนะครับ ดูนะว่ามันควรยึดฐานหรือไม่มาดูกันเลยครับ ใช้เวลาอยู่สองจุด สองวินาทีประมาณสามครับ ผมผมวิ่งไม่เร็วมากครับถังจีนเอ้ยชนชน เอ๊ะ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  เจอหนึ่งเจอหนึ่งเจอหนึ่ง ต้องเล็งมานี่ครับไม่ได้เดี๋ยวชอบมาก ทำความเสียหายเยอะอยู่นะเราเนี่ย โอ้สองเปอร์เซ็นต์อย่าเข้าอย่าเข้า วิ่งหนีวิ่งหนี โอ้ยอย่าชน โอ้ เล่นไม่ยากครับเล่นเล่นเหมือน Grand Theft Auto อ่ะไม่มีอะไรมากพูดแค่ Grand Theft Auto พอ เดี๋ยวลึกสิ กระสุนไปไวกว่าในพระในโทรศัพท์เลย สมจริงหน่อยดู ลงมาหน่อย ไปฐานไปที่ฐานไปที่ฐานไปที่ฐาน อ่าชนะครับ เยี่ยม ได้ไงครับเนี่ยผมคือรถสองคันเนี่ย อะไรใช่ไหมครับ อ่าได้ที่อยู่ที่สองครับเหรียญตามหมดแล้วนี่ตามหมดเลย ผมคิดสองคันนั่นนี่อันนี้ที่ ตัวเนี้ยโอ้โห ฉันถึงไม่ใช่ผมไม่ได้ใช้เลย มันเพิ่มพิเศษเก็บไว้เสร็จครับ เยี่ยม ต้องนะ ต้องเปลี่ยนหน่อยอ่ะ อีกนานไหมทำไมเราก็ทำให้เจ็บใจ นี่ใช้เสียงกันด้วยนะ ใจดูครับอ่าผมจะใจอันนี้เลย อืม เดี๋ยวไปสายนี้ใส่เครื่องยนต์ก่อน อ่านี่ไม่เท่าไหร่ละเฮ้ยมันเล่นยังไงวะเนี่ย นี่มีหกร้อยอะ ทำไงอะถึงได้เนี่ย วิจัย ใช่อ๋ออย่างนี้เหรอ ไม่บอกก่อน ผมนี่ลืมเลยครับ ผมนี่ไปไม่เป็นเลย เออเอาอันนี้อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ผมไม่สนนะครับผมทำให้เล่นเป็นอยู่แล้ว กดมั่ว กดมั่วไปเดี๋ยวเล่นเป็นเองเชื่อดิ นี่เชื่อไปเดี๋ยวกดมั่วเดี๋ยวเล่นเป็น สี่ห้าใช้ได้ไหมได้ อันนี้ครับ ได้ สามร้อยครับ ไม่ได้จัดเต็มจัดเต็ม วิจัยไปครับ มันเสียงอะไรวะ ว้าว เอาละตอนนี้ก็ น้ำหนักพิกัดสูงสุดที่อันนี้ครับมาตอนนี้ผมก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ เก้าสิบเมตรครับ แล้วการมองเห็นสองร้อยสี่สิบเมตร เออกระจายการยิงยี่สิบสี่ครับ กระจกเกาะยี่สิบสี่ถึงสี่สิบสามความเสียหายไม่สมมาตรฐานเท่านี้ครับ อ่า กระสุนหายเป็นยังไงไปดูกันครับ สุนหายเขาจะใช้ เป็นเงินแทนแล้วกัน มาลองใช้ดูครับได้ได้ได้ ลองเล่นแท็บเกมนี้มันมันดีเยอะให้เดา ดูครับ แต่อันเท่าไหร่เนาะ จะไม่ทำไม่อย่ามัวตามไม่มันไวกว่าในโทรศัพท์เยอะเลย อ่าก็นี้แหละครับเพิ่งเล่นครับ งั้นขอจบคลิปการเล่นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ